อืม อืม
โทษนะคะ วันนี้ขออนุญาตลงแป้งให้นิดนึงนะจ๊ะ
อ่า อืม ร้อน <chuckles>
ขอบคุณนะคะ นะคะ อืม สวย อ่ะลูกค้าลองดูกระจก
เดี๋ยวจะส่องกระจกชมพู โอ้ยสวยเลย
สวย
<laughs> สวยสวยค่ะ สีนี้เนาะ เอาสีเอาเอาตัวไหนเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นตัวนี้ลูกค้า
ยี่ห้ออะไรนะ
ของ เค เอ็ม เอ ค่ะ
<laughs> อันนี้ลง YouTube ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะอ่ะหนูคุยพูดได้เลย
อ๋อหนูต้องพูดว่า
<laughs> ของอะไรปัดแก้มให้ป้า
ตัวนี้เป็นปัดแก้มของ เค เอ็ม เอ นะคะ เนี่ยค่ะ สวยดูธรรมชาติ
<laughs>
ของ เค เอ็ม เอ ค่ะ
เออของของไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์ไทยค่ะ
ของอะไร อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาสีนี้น้องแนะนำน้องคนสวยแนะนำ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
<laughs> เท่าไหร่นะ
ขอบคุณนะคะ สองร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะลูกค้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
<laughs> อ้าวจ่ายได้ไหมลืมสวยเลยสีปัดแก้ม เมื่อกี้หน้าวอกมาแล้วเขาก็มาปัดแก้ม สวยเลย